ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการของมหาวิทยาลัย Harvard ได้แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับวิตามินอันดับหนึ่งที่ช่วยบำรุงสมองให้อ่อนเยาว์แข็งแรงและฉลาด ซึ่งกลุ่มวิตามินที่เธอบอกว่าสำคัญต่อสมองมากที่สุดก็คือวิตามิน B วิตามิน B มีด้วยกัน 8 ชนิด แต่ละชนิดครับก็จะแตกต่างกันและมีประโยชน์ต่อสุขภาพสมองในแบบที่แตกต่างออกไป ซึ่งประโยชน์ของวิตามิน B แต่ละชนิดมีดังนี้ครับ วิตามิน B1 หรือไทอามีน มีความสำคัญต่อการทำงานของเซลล์ในร่างกาย มันช่วยสร้างเซลล์ใหม่ และช่วยในการเผาผลาญสารอาหารเพื่อเป็นแหล่งพลังงาน ซึ่งสมองเป็นหนึ่งในอวัยวะที่มีการเผาผลาญมากที่สุดในร่างกายของเราใช่ไหมครับ ดังนั้นสมองจึงต้องการการสนับสนุนของไทอามีนหรือวิตามิน B1 เพื่อป้องกันความบกพร่องที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาทางระบบประสาทได้ในอนาคตครับ สำหรับอาหารที่มีวิตามิน B1 สูงก็เช่นข้าวโอ๊ตข้าวกล้อง นม ปลา เนื้อหมูไม่ติดมัน ไข่แดง เมล็ดทานตะวัน แม่แกะกันเพลินเลยนะครับ และก็ถั่วแมคคาเดเมียเป็นต้น ต่อมาวิตามิน B2 ครับ หรือไรโบฟลาวิน ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของเอนไซม์ในร่างกายของเรา เอนไซม์ก็คือกลุ่มโปรตีนที่มีความสามารถในการเร่งปฏิกิริยาทางชีวเคมีที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ ซึ่งเป็นชีวเคมีที่จำเป็นต่อร่างกายของเรา วิตามิน B2 จะช่วยผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงบำรุงประสาท และปกป้องเราจากอนุมูลอิสระที่จะทำปฏิกิริยาสำคัญในร่างกายและสมองของเรา นอกจากนี้ครับมันยังช่วยให้เซลล์เติบโต สร้างพลังงานและสลายสารพิษแปลกปลอมในร่างกาย โดยเฉพาะสารตกค้างจากผู้ที่รับประทานยารักษาโรคบ่อยๆ อาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน B2 ก็เช่น ปลาแซลมอน แม่ซาซิมิต้องเข้าแล้วล่ะครับ เครื่องในสัตว์ ปลาหมึก ปลาทู โยเกิร์ต ข้าวโอ๊ต นม ธัญพืช ไก่ และไข่ไก่ เป็นต้น ต่อมาวิตามิน B3 หรือไนอาซิน ทำหน้าที่สำคัญเกี่ยวกับการควบคุมระบบประสาท และระบบทางเดินอาหาร ช่วยเปลี่ยนแปลงอาหารให้กลายเป็นพลังงาน วิตามิน B3 จะทำงานร่วมกับเอนไซม์มากกว่า 400 ชนิด เพื่อผลิตสารต่างๆ เช่นคอเลสเตอรอลและไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย และเปลี่ยนเป็นพลังงานสำหรับระบบอวัยวะทั้งหมดของเรา และยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยลดการอักเสบของร่างกายอีกด้วย อาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน B3 ก็ได้แก่ โฮลวีต ข้าวโอ๊ต ไก่ ไข่ ตับ เนื้อปลา ถั่วลิสง ลูกพรุน อินทผลัม เป็นต้น ต่อมาวิตามิน B5 ครับหรือกรดแพนโทเทนิก ที่ช่วยสนับสนุนสุขภาพสมองโดยรวมของเรา วิตามิน B5 จำเป็นต่อการสร้างสารประกอบโมเลกุลที่เรียกว่าโคเอนไซม์ A ซึ่งช่วยให้เอนไซม์ในร่างกายของเราสร้างและสลายกรดไขมันเพื่อใช้เป็นพลังงาน นอกจากนี้ครับยังช่วยให้เซลล์ของเราสร้างโปรตีนซึ่งช่วยในการผลิตไขมันที่จำเป็นต่อสมอง เนื่องจากสมองของเรามีไขมันเป็นหลัก ดังนั้นกรดเพนโทเทนิกจึงเป็นหนึ่งในวิตามินที่สำคัญที่สุดในการดูแลสุขภาพสมองโดยรวมครับ อาหารที่มีวิตามิน B5 เยอะๆได้แก่ เมล็ดทานตะวัน เห็ดต่างๆ ธัญพืช ข้าวโอ๊ต ตับไก่ ปลาแซลมอน เป็นต้นครับ ต่อมาวิตามิน B6 ไพริดอกซิน วิตามิน B6 มีความโดดเด่นในการป้องกันโรค ซึ่งสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่ลดลงของมะเร็งหลายชนิด นอกจากนี้วิตามิน B6 หรือไพริดอกซินยังช่วยให้เกิดปฏิกิริยาเคมีหลายอย่างในร่างกาย ที่สนับสนุนการทำงานของภูมิคุ้มกันและสุขภาพสมองของเรา อาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน B6 ก็เช่น ปลา ไก่ ตับ มันฝรั่ง กล้วย แตงโม นม ไข่แดง ข้าวกล้อง รำข้าว จมูกข้าวสาลี ข้าวโอ๊ต ถั่วเหลือง อะโวคาโด และเมล็ดงา เป็นต้น ถัดมาครับวิตามิน B7 หรือที่เราเรียกกันโดยทั่วไปว่าไบโอติน ที่บำรุงเส้นผม บำรุงผิวหนัง และเล็บของเรา นอกจากนั้นวิตามิน B7 ยังช่วยให้เซลล์ในร่างกายของเราสื่อสารกันได้ดีขึ้น วิตามิน B7 จะช่วยควบคุมสัญชาตญาณของเซลล์ เพื่อการสื่อสารที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพทั่วร่างกาย ซึ่งมันมีความสำคัญต่อการส่งสัญญาณของเซลล์ผ่านสารสื่อประสาทในสมองด้วยนะครับ อาหารที่มีวิตามิน B7 ก็เช่น ตับ เห็ด ถั่ว มันเทศ และปลาแซลมอน ถัดมาครับ วิตามิน B9 หรือโฟเลต เป็นอาหารเสริมยอดนิยมและเป็นวิตามินหลักในการสนับสนุนสมอง และช่วยรักษาสุขภาพจิตใจของเราให้อยู่ในระดับที่สมดุล และประโยชน์อีกอย่างของวิตามิน B9 นะครับ ก็ช่วยบำรุง DNA ของเรากระตุ้นการล้างพิษในระดับเซลล์ได้ดีอีกด้วย อาหารที่มีวิตามิน B9 เยอะๆก็คือตระกูลถั่วครับ ถั่วดำ ถั่วแระญี่ปุ่น และผักโขมกะหล่ำปี รวมถึงผักใบเขียวทั้งหลายด้วย และสุดท้ายครับ วิตามิน B12 หรือโคบาลามิน เป็นวิตามินที่จำเป็นสำหรับการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงและ DNA และสนับสนุนการพัฒนาการทำงานของระบบประสาทอีกด้วย นอกจากนี้ B12 ยังควบคุมระดับของกรดอะมิโนโฮโมซิสเทอีน ซึ่งเป็นโปรตีนที่สามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพหัวใจของเราและหลอดเลือดของเรา ซึ่งหากกรดตัวนี้มีระดับมากเกินไป ก็จะนำไปสู่ภาวะของโรคหลอดเลือดสมอง สมองเสื่อม และโรคหัวใจได้ ซึ่งอาหารที่มีวิตามิน B12 อยู่มากก็เช่นเนื้อแดง เนื้อปลา ปลาแซลมอน สัตว์ปีก ไข่ไก่ และผลิตภัณฑ์จากนม เช่นโยเกิร์ตเป็นต้นครับ อาหารที่มีวิตามิน B เราก็จะเห็นได้ว่าเป็นอาหารที่เราสามารถหาทานกันได้ง่ายๆ การทานอาหารให้มีประโยชน์ เราก็ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และทานในระดับที่เหมาะสมพอดี ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ หรือใครที่กำลังขาดวิตามิน B อยู่ ก็อาจจะหาอาหารเสริมที่เป็นวิตามิน B รวมมาทานก็ได้นะครับ และสำหรับคนที่เครียดบ่อยๆ ร่างกายก็ต้องการวิตามิน B ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ชอบตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กดสนับสนุนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจดีๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ